สวัสดีครับ ผมเบลจากบริษัท Theera Music ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอสอนการใช้งาน XPS-30 อีกเช่นเคยนะครับผม และหัวข้อในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงการใช้งาน XPS-30 ร่วมกับ Pedal Control หรือว่า Foot Controller นะครับผม โดยช่องต่อ Pedal ของ XPS-30 จะมีด้วยกัน 2 ช่องนะครับผมอยู่ที่ด้านหลังนะครับ ประกอบด้วยช่องแรกจะเป็น Hold Pedal นะครับผมหรือก็คือ Sustain นั่นเองนะครับทำให้เสียงที่เราเล่นเนี่ยค้างเมื่อเราเหยียบนะครับผม ส่วนช่องถัดมาก็จะเป็นช่อง Control นะครับผม จะเอาไว้ใช้ควบคุมค่าต่างๆ ที่เราตั้งเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการ Setting นะครับผม เรามาดูชนิดของ Foot Controller ต่างๆ กันก่อนนะครับ ในที่นี้ผมเอามาให้ดูทั้งหมด 2 ชนิดนะครับผม ชนิดแรกก็คือ Foot Switch นะครับ ในที่นี้ผมใช้ของ Boss FS5U นะครับผม หลักการทำงานของ Foot Switch นะครับผมก็ตามชื่อเลยครับ มันจะเป็นสวิตช์เมื่อเรากด 1 ครั้งนะครับผม มันจะทำการเปิดฟังก์ชันใดๆก็แล้วแต่ที่เราได้ตั้งค่าไว้นะครับ และเมื่อกดอีก 1 ครั้ง ก็จะทำการปิดฟังก์ชันที่เราได้ตั้งไว้เช่นเดียวกันครับผม โดย Foot Switch ของ Boss FS5U นะครับจะใช้งานร่วมกับสายแจ็คอีก 1 เส้นนะครับ เพื่อที่จะเชื่อมต่อเข้ากับ XPS-30 ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Expression Pedal นะครับ หรือว่าเราจะเรียกว่า Foot Volume ก็ได้นะครับ และที่นี้ผมจะใช้เป็นของ Roland นะครับผม EV5 นะครับ ตัว Expression Pedal นะครับผมก็จะใช้งานควบคุมค่าต่างๆนะครับที่มีปริมาณนะครับผมความมากน้อยหรือว่าความดังเบานะครับ เช่น Volume นะครับผม Cut off Filter หรือว่าอาจจะเป็นปริมาณของเอฟเฟกต์นั่นเองครับผม โอเคครับ เมื่อเรารู้จักกับ Pedal ทั้ง 2 รูปแบบไปแล้ว เรามาดูการตั้งค่าบน XPS-30 กันเลยครับ ขั้นตอนแรกกดไปที่เมนูครับผม จากนั้นกดลูกศรไปทางขวาครับ เลือก System กด Enter ครับ เมื่อเข้ามาหน้า System แล้วนะครับ ให้เลื่อนไปทางขวาจนเจอคำว่า Pedal ครับ ในส่วนของ Control Pedal นะครับ จะอยู่ที่ 2 บรรทัดแรกนะครับ โดยบรรทัดแรกเนี่ยจะเป็นการสั่งให้ Pedal ที่เราเชื่อมต่อเนี่ยมันทำงานอะไรนะครับผม และบรรทัดที่ 2 จะเป็นส่วนของ Polarity นะครับผม ในที่นี้เราจะตั้งเป็น Standard ไว้นะครับ ถ้าหากใช้ Pedal ของ Roland และ Boss แต่ถ้าหากว่าเป็นแบรนด์อื่นนะครับ แล้วเรานำมาต่อกับ XPS-30 แล้วเกิดอาการมันสลับขั้วกันก็ให้สลับเป็น Reverse ได้เลยครับผม และด้านล่างนะครับในส่วนของ Hold Pedal นะครับก็เช่นเดียวกันครับ เราสามารถสลับ Polarity ได้เมื่อเราซื้อ Pedal มาไม่ตรงรุ่นนะครับ โอเคครับ เรามาทดลองใช้ XPS-30 ร่วมกับ Foot Switch Boss FS5U กันเลยครับผม และทีนี้ผมตั้งไว้เป็น Start Stop นะครับ เมื่อผมกดสวิตช์ Foot Switch ตัวนี้จะทำหน้าที่แทนปุ่ม Start Stop ตัวนี้นั่นเองครับผม เมื่อกดอีกทีก็จะเป็น Stop นั่นเองครับ แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นหน้าที่อื่นนะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผมว่าจะเป็นอะไรนะครับผม เมื่อกด Enter เราก็จะเห็นเป็นรายการเรียงลงมาแบบนี้นะครับ นอกจากใช้เป็นสวิตช์ได้แล้วเรายังใช้แทนปุ่ม Tap Tempo เพื่อทำการกำหนดความเร็วของ Rhythm Pattern หรือว่า Pattern Sequence ได้เลยครับผมต่อไปเรามาดูการใช้งานร่วมกับ Expression Pedal กันเลยนะครับผม Expression Pedal เนี่ยจะใช้งานควบคู่กับคำสั่งที่ต้องการควบคุมปริมาณนะครับ อย่างเช่นพวก Volume Cut Off หรือว่าค่าของ เอฟเฟกต์ ต่างๆนะครับ เรามาดูตัวอย่างคร่าวๆกันเลยครับผม อันแรกก็คือ Modulation นะครับ โดยปกติแล้ว Modulation เนี่ยจะใช้งานที่ Pitch Bend นะครับ ดันขึ้นก็จะเป็น Modulation นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราเล่น 2 มือนะครับผม แล้วเราใช้ Foot Pedal EV5 นะครับ เราก็สามารถใช้เท้าควบคุม Modulation ได้นะครับ หรือจะเป็น Volume ครับ หรือว่าอาจจะเป็น Cut Off ก็สามารถทำได้ครับผมถัดมานะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Expression Pedal ในโหมดของ Volume ร่วมกับโหมด Dual นะครับผมในกรณีที่ถ้าหากว่าเราต้องการควบคุมเสียงใดเสียงหนึ่งเพียงแค่เสียงเดียวนะครับ แต่ว่าเมื่อเรากด Dual นะครับผมผสม 2 เสียงเนี่ย แล้วถ้าเราตั้งเป็น Foot Volume นะครับ Expression Pedal จะทำการควบคุม Level ทั้ง 2 เสียงนะครับแต่สิ่งที่เราต้องการคือเราอยากให้ Expression Pedal นะครับควบคุมเพียงแค่เสียงใดเสียงหนึ่งเท่านั้นนะครับ ในที่นี้ผมจะให้มันควบคุมความดังของ part ที่ 2 นะครับผมซึ่งก็คือเสียง Super Thin String นะครับ เรามาดูวิธีการตั้งค่ากันเลยครับผม ก่อนอื่นก็กดที่เมนูนะครับผม จากนั้นก็เลือก Edit แล้วก็ Performance Edit นะครับ เลื่อนไปทางขวาสุดนะครับผมของเมนูนะฮะ มันจะมีชื่อหัวข้อว่า MIDI นะครับผม ต่อมานะครับให้เราเลื่อนไปในแถวของ VO นะครับผม ซึ่งก็คือย่อมาจาก Volume นั่นเองนะครับ ให้เราปิดเครื่องหมายถูกออกนะครับผมใน part ของ Upper นะครับผม ซึ่งก็คือเสียงเปียโน ทีนี้เมื่อเราควบคุม Volume โดยใช้ Expression Pedal นะครับ เสียงเปียโนก็จะไม่ถูกส่งผลนั่นเองครับผม เมื่อได้แล้วก็ทำการ save Perform ได้เลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการใช้งาน XPS-30 ร่วมกับ Expression Pedal แล้วก็ Foot Switch นะครับผมสำหรับใครที่สนใจ XPS-30 นะครับแล้วก็อุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Expression Pedal หรือว่า Foot Switch ซึ่งจริงๆแล้วจะมีให้เลือกหลายรุ่นเลยนะครับสามารถเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บริษัท Theera Music นะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตาม Theera Music ด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบครับสวัสดีครับ